สวัสดีค่ะไทยนิยมคามสวยนะคะแม่สวยสกลนคร วันนี้เปลี่ยนมุมกินข้าวนะคะหน้าจักรนะคะหน้าจักร อ่าตรงนี้ก็เป็นจักรนะที่คุณแม่เย็บเย็บผ้านะคะ เป็นจักรนะหน้าจักรเลยตรงที่คุณแม่เย็บผ้าก็มีจักร นั่งกินข้าวตรงหน้าจักรนะคะวันนี้ นั่งกินข้าวกับหน้าจักรนะคะ วันนี้เวลาตอนนี้เวลา สี่ทุ่มครึ่งจะห้าทุ่มแล้วนะคะเพิ่งได้อาบน้ำเคลียร์งานตัดนะเคลียร์งานตัด เคลียร์งานตัดหลายๆเจ้าเคลียร์ตัดแล้วก็ติดแบบติดอะไรเพิ่งเสร็จนะคะ ก็อยู่ร้านคนเดียวนะคะก็เลยไม่ได้ยกสินค้านะคะ ไม่ได้ยกสินค้าแล้วพรุ่งนี้เป็นเวนเต้นคุณแม่ด้วยวันพฤหัสนะ เมื่อคืนคุณแม่ก็ได้แบ่งปันให้น้องนักศึกษานะคะ ว่าจะไลฟ์สดแต่น้องนักศึกษาก็มา มา ถามนะน้องจะจบโทว่าอย่างนั้น ก็มาเรียนรู้แต่ว่าน้องก็ ถามนานแล้วก็เสร็จแล้วก็ เอาของมา ให้คุณแม่ด้วยนะ เขาเรียกว่าดอยคำอะไร น้ำข้าวกล้องอ่ะ ดอยคำนะเขาก็ใส่ใส่ตะกร้ามา มีอะไรบ้างดอยคำก็จะมี อะไรก็ไม่รู้มี อ่างขาง อ่างขางดอยคำอะไรก็ไม่รู้ ใส่ตะกร้ามานะคุณแม่ก็เออ คุณแม่ศรีสมรท่านบอกว่าไม่สวยกินข้าวนะ มีกินข้าวกินน่าสงสาร อันนี้อะไรก็ไม่รู้เรียกว่าชาหรือเปล่าพ่อเคยกินชาไหม อันนี้เป็นชาหรือเปล่า พ่อ อันนี้ชาไปต้มกินหรือเปล่า ใบชาหรือเปล่า
อืม
เอาออกมาจากของใช่
ก็ไม่อ่อนแล้วอืมแข็ง
ใบชา ไม่ถ้าตัดมาก็จะลมเข้ามันก็จะฟูดออกมาพ่อดูซิใช่ใบชาไหม
<laughs>
อันนี้อันนี้คืออะไร อันนี้เขียนว่า
อ่างขาง
น้ำข้าว
ชาอ่างขางใช่ใช่ชา
ชาอ่างขางแล้วกินยังไงชาไม่เคยกิน
เอาไปไปไปแกะออกมาแล้วใส่น้ำร้อนกินเข้าใจครับเก็บไว้ตู้เย็น
อ๋อ อันนี้อันนี้เขียนว่าอะไรเนี่ย โอ้ยบาดปาก อันนี้เขียนว่าดอยคำ ดอยคำน้ำข้าวกล้องหอม ลิหอม หอมลิ หอมลิ หอมนินงอกโอ้ยอ่านหนังสือไม่ออก ดอยคำหอมลินงอกอะไรก็ไม่รู้ เปิดดูก่อนว่ามันคืออะไร เปิดดูก่อนนะคะ อืม นี่คืออะไร น้ำข้าวกล้อง น้ำข้าวกล้องเป็นยังไง ต้องเขย่าก่อนไหม เปิดชิมอือ ชิมดูก่อน เดี๋ยวกินต่อกินข้าวกัน กับข้าววันนี้มีอะไรบ้างกินกันตายอีกแล้ว มีข้าวเหนียวเก่าๆมีข้าวเหนียวเก่าๆสงสัยจะกินกับสับปะรดวันนี้ไม่มีกับข้าวเลย วันนี้ไม่มีกับข้าวเลยไม่ใช่สับปะรดภูแลนด์นะคะสับปะรดนครพนม สับปะรดนครพนมเมื่อเช้าไปตลาด ซื้อ อันนี้เป็น น้ำพริกที่แม่เอามาก็จะหมดแล้ว ข้าวข้าวสวยก็มีนะแต่ไม่มีกับข้าว
ตีให้ ดูนี่
กับข้าวกินข้าวเหนียวกับสับปะรด อร่อยนะ
อืม อืมสามสิบเจ็ด
ห้าทุ่มแล้ว ไม่ได้ไลฟ์สด กินข้าวเสร็จก็จะกลับบ้าน จะ ลงคลิปอยู่คลิปหนึ่งนะคะเป็นคลิป ถ่ายรูปให้ดูในร้านแล้วก็จะขายถูกให้นะคะ ข้าวก็เหลือจากการกินกลางวันนะเย็นเย็นใส่ตู้เย็นไว้ ดีกว่าไม่ได้กิน ขี้เกียจไปซื้อ อันนี้เปรี้ยว กินนี่เปรี้ยวมากเลย อิ่มละ
อืม
พ่อกินสับปะรดไหม
ต้องรู้เหรอ อืม
พี่แดงซื้อมาฝาก
ได้อยู่
เอาพ่อเนี่ย กินข้าวเหนียวกับสับปะรดเหรอวันนี้นะ เอาพ่อเนี่ย
ครับเออได้ ได้
อืม
สับปะรดน้อยเหมือนกันบ่แม่ ผู้แรกเหรออืมเออแพง
ถุงละยี่สิบบาท สามถุงห้าสิบ พี่แดงซื้อให้
บอก
แซ่บไหม เปรี้ยวเนาะ เปรี้ยวไหม
เยอะหน่อยเยอะไปหน่อย กำลังจะเปรี้ยวไปหน่อย
เปรี้ยว อืม นี่น้ำอะไร น้ำข้าว น้ำข้าวกล้องหอม นินงอก ผสมธัญพืชตาดอยคำ น้องเอามาฝากเมื่อคืนเนี้ย น้อง อิ่มแล้วกับข้าวเย็นคุณแม่ กินแค่นี้แหละค่ะ กินแค่นี้ กินข้าวกับสับปะรด แล้วก็มีขวดหนึ่งน้องเอามาให้นะคะ สับปะรดพี่แดงก็ซื้อมาให้ ไม่มีเวลาไปซื้อกินเลย อิ่มแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ นอนหลับฝันดีนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะไป อ่าถ่ายรูปคลิปให้ดูนะคะ ผ้าสนใจตัวไหนก็เอฟมานะคะ คลิปต่อจากนี้นะคะ ก่อนนอนคืนนี้ก่อนกลับบ้านคืนนี้นะคะ ตอนนี้เวลา ห้าทุ่มแล้วห้า อ่า สิบห้านาทีห้าทุ่มค่ะ เดี๋ยวยังไงกราบขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญนะคะ ขอบคุณค่ะ